เอาละครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอเจอช่างบอยอีกแล้ว วันนี้ช่างบอยมาทำคลิปนะครับ <coughs> มาทำคลิปแอร์ตัวนี้ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ ของ นี่ยี่ห้อนี้ นี่ครับยี่ห้อนี้เลย ตัวนี้ลูกค้ามาส่งเมื่อคืนนะครับ ก็อาการไม่เย็นนะครับ ลูกค้าบอกเปิดแล้วไม่เย็น ตัวนี้ก็จะรั่ว ลองเช็คดูแล้ว ตัวนี้ เป็นแอร์สองพันสองนะครับ ตัวน้อยนี่ครับของจีน ตัวนี้ก็รั่วเหมือนกัน เช็คดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก็ได้ นี่ นี่ครับ คอมเดินปกติ นี่ครับ ดูกระแส นี่ครับ หนึ่งจุดสาม ตัวนี้เขาต้องกินอยู่ หนึ่งจุดแปด นะครับ เกือบสองแอมป์ ตัวเนี้ย กินกระแสต่ำ เกิน นี่ครับ มันรั่ว นี่ตัวนี้เป็นนี่น้ำยาตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหารั่วให้ลูกค้า ลูกค้าซื้อมาได้อาทิตย์เดียวนะครับ แอร์ตัวนี้ บอกได้อาทิตย์เดียว ตอนแรกมาเย็นเย็นลูกค้าบอก ได้อาทิตย์เดียวไม่เย็น นี่ครับ ก็ส่งมาให้ช่างบอยนู่นกล่องเขายังอยู่อยู่เลย นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น แบรนด์นี้นะครับ อันนี้ก็รั่วเหมือนกัน รอคิวครับ นี่รื้อไว้แล้ว รอคิว รั่ว รั่วเหมือนกันนะครับ ใครสนใจซ่อมแอร์กับช่างบอยนะครับ ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ช่างบอยเคลียร์งานหมดแล้วนะ ถ้าใครจะส่งมาส่งมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ ช่างบอยเคลียร์งานออกไปหมดแล้วเรียบร้อย ก็ยังมีเหลืออีกสามตัว สามตัวก็อีกสองวันก็น่าจะเสร็จ ถ้าใครจะส่งมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ รับซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ติดแบรนด์นะ น่าจะหมดแล้วล่ะ ในบ้านไม่มีแล้ว เหลือตัวเดียวนู่น เหลือตัวเดียวของลูกค้าตัวนั้นเสร็จแล้วยังไม่มารับสักที นี่ครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าใครสนใจจะซ่อมแอร์กับช่างบอยนะครับ ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ <coughs> หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูตัวนี้ไม่เย็นนะครับ ตัวนี้ อันนี้ออกก่อน นี่ครับ ใครจะสนใจซ่อมแอร์กับช่างบอยนะครับ รับซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ รับจบทุกอาการ คอมเสีย บอร์ดพัง บอร์ดไหม้ บอร์ดช็อต บอร์ดมีปัญหานะครับ รับจบทุกอาการมาได้เลยมาหาช่างบอย นี่ครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อน ปึ๊บ ปรับไปที่แอม ปลั๊กก็ไม่ค่อยจะดี นี่ครับ ปรับไปที่แอมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ว่าเขากินกระแสอยู่เท่าไหร่นี่นะครับ เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่นะ นี่ โฟกัสแล้วเนี่ยเขากินอยู่ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ เห็นไหม สี่จุดห้า แอมป์ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้เขากินกระแสอยู่เท่าไหร่ แล้วช่างบอยทำไมถึงรู้ว่ามันรั่ว นี่ครับ เดี๋ยวช่างบอยเปิดเลย ตุ่มก็กดยากยาก อ่า คอมเดินปกตินะครับ เดี๋ยวลดอุณหภูมิให้ต่ำเลย อ่า ดูดิ จะเย็นไหม เนี่ยเขามีความเย็นออกมานิดเดียวนะครับ เย็นออกมา แต่ว่ามันไม่ฉ่ำ มันเย็นธรรมดานะครับ เย็นชืดๆ นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะ บอกลูกค้าว่าต้องล้างด้วยนะครับ เพราะว่าเลอะนี่ครับ เมื่อกี้ช่างบอยบอกเท่าไหร่ สี่จุดห้า ใช่ไหม นี่ครับ ดูกระแสเขากินอยู่ตอนนี้ เห็นไหม ไม่ถึงสองแอมป์ ถ้าไม่ถึงสองแอมป์นี่คือว่าคอมเดินตัวเปล่านะครับ ในระบบไม่มีน้ำยา นี่ครับ ในระบบไม่มีน้ำยา ทำไมถามว่าช่างบอยถึงรู้ เพราะว่าถ้าแอร์มีน้ำยา เขาจะกินกระแสอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เขาจะกินกระแสอยู่ตรงนี้เลย สี่จุดห้า แอมป์ ไม่เกินนี้ แต่ตอนนี้คอมร้อน มีกลิ่นคอมด้วย นี่ครับ ประมาณนี้เลย กินตาม nameplate เขาเลย แต่อันเนี้ยเขาไม่ยอมบอกเห็นไหมครับ เขามาบอกอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องมาวิเคราะห์เอา นี่ครับ ประมาณนี้เลย ใครสนใจซ่อมแอร์กับช่างบอยนะครับ ติดต่อมาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ซ่อมไปทีละตัวนะครับ ก็เอาทีละตัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลืมมารวมกัน เดี๋ยวเอาน็อตตัวนู้นมาใส่ น็อตตัวนี้มาใส่ เดี๋ยวเหลือไม่ครบนะครับ ก็นี่ครับ สนใจนะครับ ซ่อมแอร์กับช่างบอยได้ หรือไม่ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งหัวใจนะครับ ก็ฝากไปด้วย ก็เป็นกำลังใจให้ช่างบอยด้วยนะครับ ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าอาทิตย์ละคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันไม่ได้ถ่ายเลย เป็นธรรมดาเนาะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่างเจอให้ช่างบอยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจซ่อมแอร์นะครับ ติดต่อช่างบอยได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สอง แปด เก้า เจ็ด สอง นะครับ เออ เดี๋ยวขอฝากไว้นิดนึง ช่างบอยไม่ได้รับงานนอกนะครับ ตอนแรกที่บอกว่าจะรับงานนอก มันออกรับงานนอกไม่ได้ครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนมากเขามาเขามาส่งให้ช่างบอยเลย มาเองครับ ลูกค้ามาเอง ถ้าว่าบางทีลูกค้าเขานั่นเขาก็ส่งมาทางขนส่งนะครับ ก็ไม่ได้ออกรับงานข้างนอกเลย เพราะว่างานในร้านเอาไม่ทันครับ ถ้ารับงานข้างนอกแล้วงานในร้านก็ไม่ได้ทำอีก ก็ต้องทำงานในร้านอย่างเดียวเลยตอนนี้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่างบอยไม่ได้รับงานข้างนอกจริงๆตอนนี้ แต่ยังไงก็ขอฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว มันจะยาวเกินนี่ครับ ขอบคุณครับ